อ่ะเรามาดูวิธีการ Ghost Windows ของเฟสหนึ่งก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทำการ Ghost Windows นะครับ เราต้องทำการเก็บข้อมูลไว้ก่อนนะครับ โดยเตรียมแฟลชไดรฟ์ที่เราจะเก็บข้อมูลมานะครับ มาก๊อปของของเก่าไว้ก่อนนะครับ ในไดรฟ์ D นะครับ ก็จะมีโฟลเดอร์ Q-MATIC Trailer Redesign นะครับ หลังจากที่เราเตรียมแฟลชไดรฟ์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ ก๊อปของนะครับของเก่า เก็บไว้ก่อน ซึ่ง ในโฟลเดอร์ Q-MATIC เนี่ยก็จะมีเป็น Q Server กับ QWinS นะครับ ส่วน Q Server เนี่ยก็จะเป็นของเฟส เฟสหนึ่งนะครับ เฟืองสีแดง ส่วน QWinS เนี่ยก็จะเป็นของเฟสสองสีเหลืองนะครับ สมมุติว่าตัวนี้เป็น Q Server นะครับ เราก็คลิกขวา Copy เลย พอ Copy เสร็จก็ จะได้เป็นตัวนี้นะครับ เป็น Q Server ตัวนี้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องเอานะครับ เป็น Trailer Redesign นะครับ เราจะไม่ก๊อปทั้งลูกนะครับ เราจะแค่เอา config config ในในโฟลเดอร์นี้นะครับ ก็คือจะเป็นโฟลเดอร์ Q Management นะครับ ในโฟลเดอร์ Q Management เราจะเก็บตัว config หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ตัว button transcode config นะครับ แล้วก็ qwin ini ตัวนี้นะครับ ก็คือจะมีทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ในโฟลเดอร์ Q Management เราก็คลิกขวา Copy เหมือนเดิมครับ แล้วก็เก็บไว้ในแฟลชไดรฟ์ที่เรามีนะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือแยกโฟลเดอร์กันให้รู้เรื่องนะครับ ก่อนที่จะทำการ Copy นะครับ ส่วน โฟลเดอร์ Q Terminal ก็เหมือนกันครับ ก็เก็บโฟลเดอร์ config คลิกขวา Copy แล้วก็มาวาง มาวางในแฟลชไดรฟ์ที่เราต้องการก็คือแยกให้ให้รู้เรื่องนะครับ เพราะว่าชื่อโฟลเดอร์ด้านในเนี่ย ชื่อชื่อจะเป็น config เหมือนกันนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องเก็บนะครับ จะเป็นอ่าตัวนี้นะครับ เอ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด Q Kiosk Header นะครับ ก็เก็บข้อมูลมา Copy เราก็มาวางในแฟลชไดรฟ์เรานะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ทีนี้ผมจะทำการ Ghost Windows หลังจากที่เราเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราเสียบแฟลชไดรฟ์ Ghost Windows นะครับ เราก็ทำการรีสตาร์ทเครื่องนะครับ อ่าเราเลือก Advanced Chipset นะครับ อ่า Hard Disk Boot Priority ก็คืออันแรกเลยเราจะให้ boot อ่าเราเราทำการเลือกเป็น boot อ่า อันนี้นะครับ แฟลชไดรฟ์นะครับ ชื่อ Kingston นะครับ กด เอฟ สิบ นะครับ Save อ่าพอขึ้นมาหน้านี้นะครับ เรียก เลือกตรงนี้นะครับ รอนะครับ อ่าพอขึ้นมาหน้านี้นะครับ เราเลือก My อ่า Recover นะครับ เลือก Recover นะครับ มา Browse for Backup นะครับ อ่ามาพอขึ้นมาหน้านี้นะครับอ่าเราเลือกเป็น Removable Drive E นะครับ Double Click นะครับ เลือกเป็น เค ที บี วี สามสองห้า นะครับ คลิก โอเค พอเข้ามาหน้านี้เราเอาเมาส์มาจ่อด้านบนนี้นะครับ มันจะขึ้นมาเป็น Disk Recovery นะครับ คลิก Next ครับ ตรงนี้ไม่ต้องเลือกอะไรครับ Next ครับ ตรงนี้ติ๊ก disk สองนะครับ ทั้ง disk เลย Next ครับ Next ครับ คลิกโอเค เลือก Process ครับ คลิก ตรงนี้ก็คือถ้า ถ้าเราไม่รอรอดูนะครับ เราก็ติ๊กไปเลย เดี๋ยวพอเวลามันทำเสร็จ มันก็จะ shutdown ให้เองเลยนะฮะ ประมาณสองนาที อ่า ถ้าสมมุติว่าขึ้นหน้านี้มานะครับ ถ้าเราไม่รอเราก็ shutdown ไปได้เลยนะครับ หลังจากเครื่อง shutdown เสร็จแล้วอย่าลืมดึง แฟลชไดรฟ์ Ghost ออกนะครับ อ่า พอเครื่อง boot Windows ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ เรารอให้มัน run โปรแกรมอะไรขึ้นมาให้ครบเลย อันนี้โปรแกรม Q QWinS เนี่ย ก็คือถ้าเรา Ghost เนี่ย มันจะเป็น QWin Phase สอง เสมอนะครับ เราต้องทำการแก้ไขให้เป็นเฟสหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวรอให้มันบูตขึ้นมาให้ครบก่อน เดี๋ยวเราจะ Copy ข้อมูลที่เราก๊อปมาตอนแรกครับ ก๊อปใส่วังไปเหมือนเดิม ตอนนี้เครื่องก็กำลังหา driver ยู เอส บี พอร์ตต่างๆนะครับ ก็ปล่อยให้มันรันไปเลยครับ ระหว่างรอเราก็มาตั้งพวกค่าหน้าจอก่อนก็ได้นะครับ ก็จะเป็นพวก Screen Saver ครับ ตั้งให้เป็น Never ครับ อ่า ตรงนี้ก็เป็น None by มันเด้งอะไรขึ้นมาก็คลิกกากบาทออกไปให้หมดก่อนก็ได้ครับ อ่า เรามาตั้ง power เป็น always on turn off monitor ก็คือไม่ต้องปิดนะครับ เป็น never ให้หมดเลย apply OK ส่วนตรงนี้ผมก็จะตั้งเป็น classic ก็จะได้ดูง่าย อันนี้แล้วแต่ใครถนัดนะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ QWinS อันนี้เราเราไม่ใช้นะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นเฟสหนึ่งอย่างที่บอกเป็นเฟืองสีแดง ก็ทีนี้เราก็เสียบแฟลชไดรฟ์ที่เราก๊อปข้อมูลมา ก็จะได้อย่างนี้นะครับ อะไรที่เด้งขึ้นมาก็กากบาทออกไปให้หมดก่อนนะครับ เพราะว่ามันยังใช้ไม่ได้อยู่ดี หลังจากที่เราเสียบแฟลชไดรฟ์ เราก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาเลยที่แฟลชไดรฟ์เราเตรียมของไว้ก่อน ก็ดับเบิลคลิกที่ไดรฟ์ D โฟลเดอร์ Q-MATIC QWinS อันเนี้ยมันของของเฟสเฟสสองนะครับ เราก็ลบไปเลยเพราะว่าอันนี้เราเป็นของเฟสหนึ่ง เราลบไปเลย เราก็ copy Q Server ที่เราก๊อปของเก่ามาก่อน ใส่ไว้ในไดรฟ์ D ทำโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่หนึ่งอันเป็นโฟลเดอร์ Tech Support เวลาเราคุยกับลูกค้าบางทีเราให้ เขาเช็คของเช็คอะไรก็จะได้สะดวกนะครับ ก็จะเก็บพวกตัวที่เรา เก็บข้อมูลไว้นะครับ จะเป็นพวก Setup QWin แล้วก็จะเป็น Backup Q Server ใน Setup Qwin เนี่ยถ้าเป็นเฟสหนึ่งนะครับ เราจะต้องไปเอาข้อมูลตัว Setup มาก่อนนะครับ ถ้าไม่มีตัว Setup ไม่เป็นไรครับ ก็คือของในเครื่องมันมีนะครับ ไปที่ ได D Installer เรียงไฟล์ เรียงไฟล์ก่อนนะครับ มาที่เลขสิบนะครับ แล้วก็มาที่โฟลเดอร์ Q-MATIC ไปที่ Tech Support ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ Qwin ทู เค คิว เอส พี สิบสาม Install เราก็ Copy แล้วก็มาวางใน ได D Tech Support ที่เราเขียนว่าทำโฟลเดอร์ไว้นะครับ Setup Qwin หลังจาก Copy ของมาเรียบร้อยแล้ว ออย่างที่บอกครับเฟสนี้เป็นเฟสหนึ่งเราจะต้อง install ทิ้งหนึ่งครั้งนะครับ ไม่งั้นเปิดโปรแกรมไม่ได้นะครับกด I accept นะครับ next ครับ อันเนี้ยเครื่องเนี้ยเป็น Q server นะครับ ไม่ต้องไปเลือกอะไรเลย มันจะติ๊กให้อยู่แล้วนะครับ กด next กด next ครับ install อ่า finish ครับ ทีนี้เราก็จะได้มาเป็นตัว standard standard เลยไม่มีอะไรเลย แล้วก็ลอง double click ดูก่อนว่าเข้าได้หรือเปล่านะครับ อ่า ถ้าเข้าได้แสดงว่าใช้ได้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นตัว standard เลย ยังไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ อ่า เราก็ปิดไป ทีนี้เราก็มาดู อของที่เราก๊อปจากแฟลชไดรฟ์มาลงในเครื่อง นี่นะครับที่ชื่อว่า Q Server นะครับ ลอง double click เลยว่าเข้าโปรแกรมได้หรือเปล่า อ่ะอันนี้คือตัวที่เราก๊อปของเก่ามานะครับ ของสาขา อ่าแสดงว่าอันเนี้ยโอเคมีของของละ เราก็ปิดไปก่อน ทีนี้เรามาดูที่ Trailer Redesign อ่าไดดีอันนี้คือในเครื่องนะครับไดดี Trailer Redesign นะครับ เราก็มาที่ Q Management อ่าทีนี้เราก็เปิดของที่เรา Copy มานะครับ ที่อยู่ในแฟลชไดรฟ์นะครับ อ่าของผมเฟสหนึ่งเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นอันนี้ใน Q Management นะครับ ที่บอกให้ Copy Folder Config นะครับ กับ button transcode config นะครับ แล้วก็ qwin ini ตัวนี้นะครับ ทำไมถึงไม่ให้ก๊อปทั้งทั้งทั้งลูก Q Management นะครับ เพราะว่าบางทีมันจะมีไฟล์อะไรเสียด้านในเราเราเราไม่ทราบนะครับ มันจะทำให้ตัวโปรแกรมนกฟ้าบูตไม่ขึ้นครับ อันนี้คือของในเครื่องนะครับ ก็เพจลงมาเลย เป็น yes to all ทับไปเลย ก็เหมือนกันครับ Q Terminal ก็เหมือนกันครับ เราก็จะเอาเฉพาะตัวที่จำเป็นจำเป็นก็คือจะเป็นโฟลเดอร์ config ก๊อปจากแฟลชไดรฟ์มาวางในเครื่อง ในโฟลเดอร์เลือกโฟลเดอร์ให้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไม่งั้นโปรแกรมนกฟ้ามันจะสตาร์ทไม่ขึ้นนะครับ อ่าหลังจากที่เรา Copy เสร็จ เราก็มาเช็คดูครับว่าตัวนกฟ้าเนี่ยบูตขึ้นมาหรือเปล่า แต่ก่อนที่จะเปิดนกฟ้าเราจะต้องเปิดโปรแกรม Q ไว้ด้วยนะครับ เสมอนะครับ ไม่งั้นตัวโปรแกรมนกฟ้ามันจะขอขอคิวจากโปรแกรม QWin ไม่ได้นะครับ มันจะค้าง อ่าทีนี้เรามาดูตัวนกฟ้านะครับ Taylor Start all Q นะครับ อ่าเราก็รอนะครับ รอ รอจนกว่ามันจะขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้คือเรา test ตัวนกฟ้านะครับ ตัว Start all Q นะครับ หลังจากที่เรา Copy ข้อมูลมา อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้ก็คือแสดงว่านกฟ้าขึ้นนะครับ ทีนี้อ่าเครื่องปริ้นเนี่ยมันจะยังไม่ปริ้นนะครับ ที่ตู้เราจะต้องไปเซตค่าของปรินเตอร์ก่อนนะครับ ทุกครั้งนะครับ ก็ในตัว Ghost Windows เนี่ยมันจะเป็น default มันอยู่ฮะ ก็คือเราจะต้องตั้งค่าให้เป็นพอร์ตห้านะครับ เราก็คลิกขวาที่ My Com นะครับ คลิกขวา Property Hardware นะครับ Device Manager อ่าทีนี้เราก็มาดูพอร์ตนะครับ พอร์ตของปรินเตอร์นะครับ ปกติแล้วอ่ะที่ตั้งค่าเป็น default เนี่ยก็คือจะอยู่ที่ COM สิบสอง นะครับ เดี๋ยวเราจะเซตเป็น COM ห้า นะครับที่ COM สิบสอง แต่ทีนี้เราไม่แน่ใจว่ามันเป็น COM สิบสอง จริงหรือเปล่า เราก็ดึงลิ้นชักปรินเตอร์ออกมานะครับ กดที่สวิตช์ด้านหลังนะครับ ข้างซ้ายนะครับ ตัวที่วางแกนกระดาษสีดำนะครับ เรากดปิดก่อน แล้วเราจะสังเกตดูว่า COM สิบสอง เนี่ยมันจะหายไปหรือเปล่า อ่า ก็เป็น COM สิบสอง นะครับ COM สิบสอง ก็จะหายไปนะครับ เราก็เปิดใหม่ อ่า คอม สิบสอง ก็มาเหมือนเดิม ดันลิ้นชักเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เราก็คลิกขวาที่ คอม สิบสอง คลิกขวาเลือก Property ไปที่ Port นะครับ มา Advanced เนี่ยฮะ มันจะเป็น default เป็น คอม สิบสอง เสมอนะครับ เราก็คลิกลูกศรหัวล่างลงมา เลือกเป็น คอม ห้า นะครับ คลิกโอเค yes คลิกโอเค แล้วก็โอเค โอเค ออกไปหมดเลย ทีนี้เราก็จะมา print test page ดูนะครับว่ามันเป็นคอมอันนี้จริงๆหรือเปล่า โดยการคลิกขวา property print test page นะครับ อ่า ถ้า ถ้า ถ้าพิมพ์ออกก็โอเคครับ ก็แสดงว่าใช้ได้ ทีนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือปิดโปรแกรม Q ก่อน มาตั้งตัว Startup นะครับ เบาไปนะครับ เราจะมาตั้ง Startup ตัวโปรแกรม QWin นะครับ ก็หา path ที่เราทำไว้นะครับ เป็น ได ดี คลิกที่เฟืองนะครับ ก็จะเป็น ได ดี folder Q-MATIC Q Server แล้วก็จะเป็นตัว QWin สามสอง ดอท อี เอ็กซ์ อี นะครับ ตรงนี้เราก็กด next เลือกเป็น Startup นะครับ กด finish คลิกโอเค คลิกโอเคไปหมด ทีนี้เรามาดูก่อนนะครับว่ามันมาหรือเปล่า เราก็มาดูโปรแกรมที่เราตั้ง Startup ไว้ อ่า ก็คือตรงเนี้ยจะเป็น QWin ละ สามสิบสอง ที่เราตั้งเมื่อกี้ ส่วน QWin S เราก็ลบออกไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นของเฟสสอง อันนี้เราใช้เป็นเฟสหนึ่งนะครับ ส่วนสีแดง อ่า ทีนี้หลังจากที่เราตั้งไว้ ก็อย่าลืมทำเป็น shortcut ไว้ด้วย ในโฟลเดอร์ ได ดี Q-MATIC Q Server นะครับ อย่าลืมทำเป็น shortcut ออกมาด้วยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเข้าไปข้างใน Desktop อ่า แล้วก็ rename นะครับ เป็น Q Server อ่า หลังจากที่เราเซต QWin เสร็จ เซตนกฟ้าเสร็จ ตั้ง Startup เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง restart กันอีกรอบหนึ่งว่าโปรแกรมที่เราตั้งไว้มันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับอ่า ตอนนี้ก็คือออกปกตินะครับ เราก็จะมาทำการกด Q ดูนะครับ อ่า อันนี้ลืมบอกไปครับ ก็คือ config ที่เราเข้าไปก๊อปใน Q Management นะครับ ก็คือบางสาขาก็คือจะเหลือแค่สองปุ่มนะครับ อันนี้ก็คือแล้วแต่สาขาไหนจะใช้แบบไหนนะครับ อ่า โอเค อันนี้ก็คือออกปกติ เปิดบัญชีเป็นห้าร้อยขั้นตอนต่อไปนะครับไอตัวที่เราก๊อปมาเมื่อกี้ครับก็คือจะเปลี่ยนข้อความด้านล่างนะครับจากกรอกแบบฟอร์มด้วยตนเองนะครับเป็นรับคิวทันทีนะครับเราก็ปิดโปรแกรมไปนะครับ ปิดโปรแกรมอ่าตัวนกฟ้านะครับ โปรแกรม Qwin ย่อมาเหมือนเดิมครับ เราก็ไปที่ ได ดี ที่เราก๊อปข้อมูลจากแฟลชไดรฟ์มานะครับ Tech Support อ่าพอเรา เข้ามาที่ Tech Support นะครับตัวที่เราก๊อปข้อมูลมานะครับ อ่าทีเนี้ยก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ patch เอ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ดอท แบต นะครับ อ่า ดับเบิลคลิกอย่างเดียวเลยครับ อ่าอันนี้ก็คือเสร็จแล้ว เราก็ปิดโปรแกรมนี้ไป อ่า Qwin ไม่ต้องปิดนะครับ Qwin ต้องเปิดไว้ตลอดนะครับเพราะว่าเดี๋ยว ตัวนกฟ้ามันจะขอคิวจากโปรแกรม Qwin ไม่ได้นะครับ อ่า ดับเบิลคลิก test อีกทีหนึ่งครับ